Nissan Navara NP 300ครับทำกุญแจรีโมทใหม่ เนื่องจากเหลือแต่ดอกสำรองธรรมดา ลูกค้าเข้ามาทำกุญแจรีโมทใหม่ครับ โอ้ย ย้อนแสงแดดร้อนมาก นี่ตัวรีโมทตัวที่เราทำให้เสร็จแล้วนะครับ เราจะ test รีโมทกันครับ ล็อก ปลดล็อก ล็อก ปลดล็อก เปิดได้แล้วนุช เดี๋ยวจะมา test ข้างในนะครับ ล็อก ปลดล็อก แป๊บนึงป่าเดี๋ยวผม กำลังถ่ายวิดีโออยู่เราสตาร์ทด้วยกุญแจรีโมทตัวใหม่เลยนะครับ โอเค สตาร์ทไปตัวใหม่เลย ลูกค้ามีแค่กุญแจสำรองนะครับกุญแจรีโมทลูกค้าหายหมด อันนี้กุญแจรีโมทตัวที่เราทำให้นะครับ ล็อก ปลดล็อก ล็อก ปลดล็อกลูกค้าจอดรถย้อนแสงครับโอเคครับจบครับ